สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ You are Special รายการที่จะส่งต่อความฝันและสร้างแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตค่ะ สำหรับตอนนี้อยู่กับซินดี้ขวัญชนกชวนะพงศ์ค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เธอรู้จักกับพระเจ้ามาตั้งแต่เด็กๆ แต่แล้ววันหนึ่งเธอกลับคิดว่าชีวิตของเธอไม่มีคุณค่า อะไรที่ทำให้เธอคิดแบบนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนัญตชา สิงห์คำป้องนะคะ อายุ 26 ปี จบจากมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขานิเทศศาสตร์ค่ะ ค่ะ ปัจจุบันอยู่ที่คริสตจักรชลบุรีนะคะ ตอนนี้รับใช้พระเจ้าในส่วนก็ตอนนี้เป็นรองประธานอนุชนค่ะ แล้วก็อยู่ในส่วนของ คณะดนตรีของคริสตจักร แล้วก็คณะ Music Night ของคริสตจักรค่ะ ก็มารู้จักกับพระเจ้าเพราะว่าครอบครัวเนี่ยเป็นคริสเตียนมาตั้งแต่เด็กเนาะ แล้วเราก็เติบโตมาโดยการที่เรามาโบสถ์ พ่อแม่พาเราไปโบสถ์ เราเรียนเราวี แล้วเราก็เติบโตมากับพระเจ้า แต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้จักพระเจ้าจริงๆจังๆสักที เรามีโอกาสได้ไปค่าย เราก็ได้รู้จักกับพระเจ้า แล้วเราก็มีโอกาสได้กลับใจตอนมัธยมค่ะ พอ ตอนนั้นที่เรากลับใจใหม่ก็เพราะว่าเรารู้สึกว่าเนี่ยเราเป็นลูกของพระเจ้าเนาะ พระเจ้าเลือกเราให้เป็นบุตรของพระองค์ เราพิเศษกว่าคนอื่นๆ แต่ทำไมเรายังแบบทำบาปอยู่อะไรเงี้ย ไม่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เราก็เลยกลับใจตอนที่ค่ายครั้งนั้นนะคะ พอกลับมาแล้วชีวิตเราก็เปลี่ยนแปลงอยู่พักหนึ่งแล้วก็เราก็ยังกลับไปทำความบาปเดิมๆอยู่เรื่อยๆอะค่ะที่เรากลับไปทำความบาปเดิมๆก็เพราะว่าเรารู้สึกว่า เราไม่อยากมาโบสถ์อะเรารู้สึกว่า เราไม่ได้มีค่าสำหรับคนในโบสถ์แบบว่าคนอื่นไม่ได้สนใจเราแล้วก็เราไม่มีเพื่อนๆที่เราสนิทเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เราแบบรู้สึกไม่อยากมาโบสถ์อะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกกับการที่เรามีชีวิตกับ ทางโลกมากกว่าเพราะว่าเรารู้สึกเป็นที่สนใจกับคนอื่นมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็มากลับใจมอบชีวิตให้กับพระเจ้าจริงๆก็เมื่อตอน2 ปีที่ผ่านมามีโอกาสได้ไปค่ายอนุชนของโบสถ์เนาะแล้วก็ มีตอนกลางคืนในช่วงของการเทศนาของอาจารย์ช่วงหนึ่งอาจารย์ก็เทศหนุนใจเราในเรื่องของความบาปเนี่ยค่ะแล้วเขาก็ถามเราว่า ถ้าสมมติวันนี้พระเจ้าเสด็จมาจริงๆเนี่ยเราคิดว่าเรา เป็นคนนั้นไหมที่จะได้ไปกับพระเจ้าอะไรเงี้ยแล้วเราก็ แล้วใครรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้มีโอกาสไปกับพระเจ้าอะไรเงี้ยยังมีความบาปอยู่อะไรเงี้ยเราก็ยกมืออะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าที่เราทุกวันนี้ที่เราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเนี่ยเราไม่ได้มอบให้กับพระเจ้าจริงๆแล้วชีวิตเราเนี่ยก็ยังมีความบาปอยู่ในชีวิตของเราแล้วเราก็คิดว่า ถ้าพระเจ้าเสด็จมาเนี่ยเราคงยังเป็นคนบาปที่ยังไม่ได้ไปกับพระเจ้าอะไรเงี้ยค่ะแล้วอาจารย์ก็นำเราอธิษฐานสารภาพบาปแล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่า พระเจ้าเรียกเราอะแล้วพระเจ้าก็ ดลใจเราให้เราแบบเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเองแล้วก็รู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วนะที่เราจะต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่แล้วก็กลับมาดำเนินชีวิตกับพระเจ้าจริงๆเพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้มีชีวิตที่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเลยไม่ได้มีชีวิตที่เป็นแบบอย่างกับน้องๆที่โบสถ์เลยอะค่ะเราก็เลยรู้สึกกลับใจแล้วก็ เปลี่ยนตัวเองตั้งแต่ไปค่ายตั้งแต่วันนั้นนะคะ
เวลาผ่านไปเรื่อยๆเนาะน้องก็เริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเยอะขึ้นเนาะเราเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขา เขาเริ่ม ถวายตัวของเขาที่จะทำงานรับใช้มากขึ้นในด้านต่างๆโดยเฉพาะเริ่มมีบทบาทมากขึ้นในงานอนุชน ไม่ว่าจะเป็นงานของที่คริสตจักรเองงานของอนุชนเองที่ออกไปในระดับ ของ คริสตจักรท้องถิ่นที่อยู่ในละแวกเดียวกันหรือว่าในระดับคริสตจักรภาคที่เขาเองมีส่วนในงานรับใช้มากขึ้นแล้วก็ มีเป็นกำลังสำคัญณทุกวันนี้บอกได้เลยว่าเป็นกำลังสำคัญคนหนึ่งเลยของอนุชนที่คริสตจักร
ก็ตอนนี้รู้จักกับผักกาดมาก็เกือบ เรียกว่า10 ปีเนาะ ก็เห็นถึงว่าเขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่ว่าจะเจออะไรเขาก็ เหมือนกับ คอยให้คำปรึกษาเราด้วยแล้วก็แม้ว่าเขาจะเจอปัญหาหนัก แล้วเขาก็มาพูดคุยกับเราเราก็รู้สึกว่า เขาเป็นคนหนึ่งที่เขาเองยังตั้งใจทำงานรับใช้พระเจ้าแม้ว่า เขาเผชิญปัญหามากมายแต่เขาก็ ยอมที่จะให้พระเจ้าใช้ไม่ทิ้งงานของพระเจ้าเลยไม่ว่าเราจะขอให้เขาช่วยอะไรก็ตาม เขาจะเป็นคนมาพูดก่อนเสมอเลยว่า มีอะไรให้ช่วยไหม เราน่าจะช่วยกันทำอันนี้เพื่อคริสตจักรนะอะไรอย่างเงี้ย เนาะก็ประทับใจในชีวิตของเขาแม้ว่าเขาเองจะเป็นคนที่ ก็ไม่ได้ perfect เนาะเราทุกคนไม่ได้ perfect แต่ว่าพระเจ้าก็ใช้ชีวิตของเขาเป็นพระพรกับคนรอบข้าง
ก็สำหรับมุมมองความรักเนาะแต่ก่อนที่เวลาผักกาดมีความรักเนี่ย ผักกาดก็จะให้คนคนนั้นอะ รู้สึกเหมือนเป็นคนพิเศษแล้วก็เหมือนเป็นศูนย์กลางของโลกนี้เราทำอะไรเขาทำอะไร มันก็ดูพิเศษไปหมดแล้วเราก็ให้คุณค่ากับเขาตลอดเวลาแล้วเราก็ ทุกครั้งที่เรามีคนพิเศษเนี่ยเราก็จะหลงจากทางของพระเจ้าตลอดเพราะว่า ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีค่าในสายตาของคนที่โบสถ์หรือของใครเนี่ยพอเรามีคนพิเศษเนี่ยเราก็รู้สึกว่าคนเนี้ยมันทำให้เรามีความสุขแล้วเราดูมีคุณค่าสำหรับใครคนหนึ่ง แล้วพอเรากลับใจใหม่เนี่ยแล้วเราก็เลยกลับมาย้อนคิดแล้วก็รู้สึกว่าความจริงเรามีค่าในสายตาของพระเจ้านะแล้วเราก็ อยากมีใครสักคนที่มีความเชื่อเดียวกันกับเราอย่างเงี้ยค่ะมุมมองความรักก็เปลี่ยนไปถ้าเรามีคนที่ เชื่อในพระเจ้ามีความเชื่อเดียวกันเนี่ยชีวิตของเราก็น่าจะเดินอยู่ในทางของพระเจ้าได้ดีกว่า
ค่ะวันนี้เราก็ติดตามผักกาดมาทั้งวันแล้วสุดท้ายซินดี้อยากจะถามว่าเรามีแผนการในอนาคตว่าจะทำอะไรหรือว่าฝันไว้ว่าจะทำอะไรต่อไปไหมคะ
ค่ะสำหรับเป้าหมายในชีวิตของผักกาดก็ตอนนี้ก็อยากจะมีโอกาสรับใช้พระเจ้าเนาะในทุกๆด้านถ้าพระเจ้าใช้เพราะว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้รับใช้พระเจ้าอย่างจริงๆจังๆสักทีแล้วก็ อยากจะเป็นเหมือนแกนนำหลักที่จะเป็นอนุชนที่เข้มแข็งในการที่จะนำน้องๆมาถึงพระเจ้าด้วยค่ะ
พระเจ้าเป็นอะไรสำหรับชีวิตของผักกาด
ก็พระเจ้าเป็นโล่เนาะแล้วก็เป็นกำลังให้กับผักกาดตลอดแล้วก็พระเจ้าเนี่ยเป็นเหมือนแสงสว่างในชีวิตเนาะทุกครั้งที่เราเดินอยู่ในทางที่มืดมนพระเจ้าก็เป็นแสงสว่างให้กับชีวิตเสมอค่ะ
ค่ะสุดท้ายแล้วผักกาดมีอะไรที่อยากจะฝากบอกคุณผู้ชมที่ดูรายการของเราอยู่ไหมคะ
ค่ะก็ หลายครั้งเนาะถ้าเราเจอปัญหาเนี่ยนะคะเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเดินอยู่ในทางของพระเจ้าเนาะแผนการของมนุษย์เนี่ยมันอาจจะไม่สำเร็จแต่แผนการของพระเจ้าเนี่ยมันเป็นแผนการที่ดีเสมอนะคะแล้วก็ถ้าเราคิดว่าเราไม่มีค่าในสายตาใครเนี่ยอย่าลืมว่า เราเป็นคนที่พิเศษแล้วก็มีค่าในสายตาของพระเจ้าเสมอค่ะ
ค่ะขอบคุณผักกาดมากเลยนะคะที่วันนี้นำเรื่องราวแล้วก็คำหนุนใจดีๆมาฝากพวกเราทุกคนเลยขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากบอกน้องนะตอนนี้ น้องเป็นคนหนึ่งที่ทำงานได้เข้มแข็งมากหลายครั้ง ทำงานแล้วรับผิดชอบงานได้ จนเราเองยังได้รู้สึกว่าน้องเป็นแบบอย่างให้กับเราเหมือนกัน
ก็อยากจะบอกว่า พระเจ้ารักกาดเนาะแล้วพระเจ้าก็มีแผนการที่ดีกับชีวิตของกาดไม่ว่า กาดจะเผชิญกับอะไรก็ตามให้กาดที่จะยังคงความเชื่อในพระเจ้าเนาะเพราะพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับเรา เนาะมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาเราได้เสมอเนาะเราก็รักกาดเหมือนที่พระเจ้ารักกาดเหมือนกัน
พระเจ้าสามารถทำได้ทุกอย่างนะคะ ยกเว้นอย่างเดียวที่พระองค์ทำไม่ได้คือหยุดที่จะรักเราค่ะ เพราะว่าเราทุกคนนั้นมีค่าในสายพระเนตรของพระองค์ และกลับมาพบกับรายการ You Are Special ได้ใหม่ในทุกๆวันศุกร์นะคะ สามารถรับชมรายการได้ที่ youtube.com เพียงพิมพ์คำว่ารายการ You are special thai ค่ะ นอกจากนี้แล้วคุณผู้ชมยังสามารถรับชมรายการอื่นๆ ผ่านทางช่องของ CGNTV THAI ได้อีกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ M Cup Coffee คริสตจักรจีนชลบุรี และ J Park ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราถ่ายทำนะคะ วันนี้ซินดี้ขอลาไปก่อนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เสียใจอ่ะ
เมื่อกี้ไปสัมภาษณ์เพื่อนมา มีโอกาสไปอากาศแล้วแหละ แต่ว่าเหมือนแบบเพื่อนไม่ว่าง แล้วก็ทำการบ้าน รีบส่ง
เสียใจอ่ะ